สวัสดีค่ะ ดี พี ค่ะ เราอยู่กับ แอททราจ สองพันยี่สิบสอง นะคะ รุ่นปัจจุบันล่าสุดเลยละกันนะคะ ลูกค้าก็มาไกลนะคะ ขอบพระคุณมากที่ไว้วางใจนะคะอ่ะใส่กล้องถอยค่ะ กล้องถอยจอเดิมนะคะ มีเส้นกะระยะให้แบบนี้นะคะ ว่างจากเกียร์ถอยค่ะ อ่าจะกลายเป็นกล้องหน้าอัตโนมัติ สิบห้า วินะคะ ส่วนเส้นกะระยะนี้ของกล้องหน้า จะเอาไม่เอาก็ได้นะคะ จะใส่ไม่ใส่ก็ได้ สิบห้า วิกล้องจะตัดไปนะคะ และเราก็มีปุ่มสวิตช์ปิดเปิดค่ะ อ่า ปุ่มสวิตช์ปิดเปิดแบบนี้นะคะ กดหนึ่งครั้ง อ่า ภาพด้านหน้าก็จะแสดงผลแบบนี้เลยนะคะ ปิดเปิดได้ตามใจฉันนะคะ แต่เมื่อไหร่ที่เราใส่เกียร์ถอยนะคะ เมื่อนั้นนะคะ มันก็จะตัดภาพให้และขึ้นกล้องหน้าอัตโนมัตินั่นเองนะคะ ถอยนะคะ เกียร์ N เกียร์ D เดินหน้า ใดๆก็แล้วแต่ที่หลุดจากเกียร์ R นะคะ มันจะเป็นภาพด้านหน้าแบบนี้ เดี๋ยวเรามาดูกล้องด้านหน้ากันนะคะ กล้องด้านหน้าของเรานะคะ ตัวเล็กๆแบบนี้ เดี๋ยวไปดูกล้องด้านหลังนะคะ กล้องด้านหลังนะคะ เอาเข้ารูเดิมนี่แหละนะคะ ขอบพระคุณมากๆนะคะ ที่ไว้วางใจนะคะ มาไกลจากสุราษฎร์เลยนะคะ ขอบพระคุณพี่มากนะคะ ที่ให้โอกาสได้ดูแลนะคะ เรียบร้อยแล้วแม่ค้าส่งงานค่ะ พี่ๆท่านสนใจนะคะ อยากจะติดตั้งนะคะ โทรหาแม่ค้าได้ สอบถามราคาได้เลยนะคะ แม่ค้าส่งงานแล้วไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ